ผมเก็บอีสองนี้แต่ยอด ผักหวานนี่ยอดเหลืองทองครับ สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชม ที่มักในการหาอยากหากินตามฤดูกาลครับผม มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องจารย์หลอดพาลุยครับ จารย์หลอดพาลุยมื้อนี้มาหาเก็บผักหวานครับผม ในช่วงฤดูนี่ก็เก็บผักหวานแย่ไข่มดครับ แต่ว่ามื้อนี้มาเก็บผักหวานครับบ่ได้แย่ไข่มดครับผม มาหลายคนอยู่ครับมื้อนี้ก็ได้ครับ เบาวันก็มาครับผมเบาวัน มา6คนครับผม ตัวเด่นก็คือผ่านเบ เป็นไปไซบุครับ ล่อหลุนล่อชมมึงเด้อครับว่าสิมานบ่มานครับผม นี่ครับผักหวานกำลังปรุงครับผม ผักหวานไผ่ใหม่ครับผม รอหลุนล่อชมไปน้ำกันครับผม เดิมกันเด้อครับกกนี่ เหมือนเดิมครับ กุกแหละครับผมยางมาไกลแล้วครับ มีแต่ห้อยเข้าเจ้าเก็บผม ประเดิมกุกนี่กุกแหละครับกุกใหญ่ครับ ขออนุญาตเก็บเด้อครับท่านผู้ชมเลย ครับผมท่านผู้ชม เดิมกุกแหละครับได้หลายเติบครับผมท่านผู้ชม โอ้คักอยู่ครับ มาน้ำกันหลายคนอยู่ครับ แจกกันไปคือเก่าครับผมท่านผู้ชม และยังสรุป ผลงานครับผม เข้ากับสีประเดิมครับ กกแหละครับผมกกใหญ่ครับ ลุ้นกันต่อไปครับผม กกหน่อยงามครับ ผ่านตาเขาผม ผ่านตาเขาครับผมท่านผู้ชมผ่านตาเขาครับท่านผู้ชม ครับเห็นบ่เนาะครับ ยอดงามครับ พ่อเล่มไปครับมือนี่บ่ปานใดครับมือนี่ ยังบ่ทันได้สรุปหรอกครับว่าสิได้หน่อยได้หลายครับผม เก็บไปเรื่อยๆครับผม ผักหวานก็เกิด ไปเรื่อยอยู่ครับ หน่อยงามครับ เรื่อยๆครับผม ย่างไปย่างมาก็มาตำให้ครับสองกกครับผมท่านผู้ชม หน่อยงามครับผมนี่ครับ งามๆเลยครับผม เก็บครับเก็บ สวยๆงามๆเลย เป็นต้นระยะเลยครับท่านผู้ชม ว่าเขาสิเก็บเบิดจุดต้นโมแมนครับ สูบไฟมันมันครับผมสูบไฟมันมันนี่ครับ ในคนบ่เห็นก็คักดูครับ เลี้ยงท้องอลามคือเก่าครับผมท่านผู้ชม ครับ รอลุ้นต้นต่อไปครับผม โอ้ครับผมท่านผู้ชมมาพออีกแล้วครับ ยอดงามงามครับผมท่านผู้ชม นี่ครับ การเลยครับ เก็บครับผมเก็บ งามๆแบบนี้ จัดการเลยครับ กำลังแตกใหม่ครับสูตรนั้นเขาเก็บไปก่อนนะครับ เกิดใหม่ครับ สูตรนี้ นี่แต่ยอดมุกๆงามๆครับผมท่านผู้ชม ครับเอาแต่ยอดซ้ำสองฝ่ามือครับ สันแน่กับป้าไปครับให้ผู้อื่นครับผม เพื่อมือสองมือเขามาเก็บครับผม ผมก็ได้ไล่เติบแล้วครับ ครับนี่เป็นหยอดงามครับผมท่านผู้ชม เราลุ้นต้นต่อไปครับผม มานับกัน6คนครับ โอเห็นกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชม โอ้ยครับ ท่านผู้ชม ครับ หยอดเลยครับ นี่หยอดงามครับผม น่าครับ การครับผม คนบ่พานกับแบบนี้แหละครับนี่ครับ โอ้ยครับ ขออนุญาตเก็บครับผม เก็บครับผม หยอดเลยอวบทั้งนั้นเลย อวบทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม นี่ยอดอวบทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชมเห็นหมดเนาะครับ ครับ ยอดเลยครับ รุ่นต้นต่อไปนะครับท่านผู้ชม ครับผมท่านผู้ชม ตาสองมองไกลครับตาดีได้ตาไหลเสียครับผมโอ้ครับ เป็นหยอดงามครับผมท่านผู้ชม ครับ ทำสองของมือ โอ้นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับโอ้ย ของแท้เลยครับนี่โอ้ยครับ นะตานี่ครับ นี่เป็นหยอดงามครับผมท่านผู้ชม โอ้โหครับ หยอดเลยครับ ไก่สิเต็มถุงหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับโอ้ยสุดยอดเลย นี่ครับ โอ้นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่โอ้ยครับงามงามเลยครับ ครับ การเลยครับ รับรองเต็มถุงแน่นอนครับผมท่านผู้ชมนี่ครับ ใกล้แล้วครับ ในการเลยครับ สุดยอดเลยครับโอ้ย โชคดีเป็นของบักผึ่งแล้วครับมื้อนี้ครับท่านผู้ชมเลย เสียงควายเสียงแห้งก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ อย่างเขาเจ้าได้ยินครับ <laughs> รุ่นกกไม้ครับผมท่านผู้ชม ผมท่านผู้ชม อีกถุงหนึ่งเต็มแล้วครับ นี่ถุงที่สองเด้อครับกำลังเก็บอยู่นี่ครับ มาขอผักหวานหยอดเลี้ยงทองครับผมท่านผู้ชม นี่เป็นหยอดงามครับผม เก็บครับเก็บ ถุงที่สองครับ รอลุ้นกันครับผม ครับผมถุงที่สองมีแต่หยอด ผักหวานหนึ่งหยอดเหลืองทองลามนะครับ ถุงที่สองนี่ครับ ถุงหนึ่งเต็มครับถุงหนึ่ง ก็มีแต่หยอดแก่หลายอยากหลายครับถุงแหละครับ ถุงนี้มีแต่หยอดอ่อนๆครับเหลืองทองลามเลยครับ เข้ารุ่นต่อไปครับผม เข้ารุ่นกุ๊กไหมครับ ครับผมสิอวยลงเมื่อแล้วครับมาปล่อยอีกแล้วครับท่านผู้ชม เอ้ยครับ ผ่านตาเขาเจาะครับผม มีแต่หยอดยังไงงามๆครับผมท่านผู้ชม ครับอุ้ยครับนี่อีกก๊กหนึ่งครับผม สองก๊กครับผม ก่อนสิเมื่อครับผมท่านผู้ชม ได้การแล้วครับ เก็บเก็บ เห็นบ่เนาะครับท่านผู้ชม สิได้อวยมึงอ่ะเด้อครับท่านผู้ชมเลย เทื่อนี่จัง เมื่อหนเฮือนจังสิสรุปครับผม เมื่อแล้ว มาแม่นสิได้เมื่อคนเดียวครับผมท่านผู้ชมเอ้ย เมื่อผ่านเบคือเก่าครับผมมาหกเมื่อสองคือเก่าครับผมมื้อนี้
บ่ได้พี่น้องมื้อนี้ได้แค่นี้
แม่นบ่
บ่มีผักหวานได้แค่นี้พี่น้องเอ้ย อ่ะพอได้แกง
แม่นบ่แม่นพอ
แม่นเลยเนาะ
โอ้ยได้หลายปานนั้นแหละ
แต่อยู่ดอกประมาณ2 ขีด
พอได้แกง
โอ้ยเมื่อย
ไปออกเงือครับตานี่ หากินข้าวกินน้ำครับผม
ดอกภาษาไปได้เด้อพี่น้อง
โอ้
คักอยู่ได้
ปวดตะลีนี่โอ้ไปเอาหยอดผักสาบดอกกันนี่ ครับผมมาถึงบ้านถึงซองแล้วครับสรุปผลงานมื้อนี้ครับผม มีแต่หยอดงามครับเหลืองทองอลามเลยครับท่านผู้ชม ไปผักหวาน ป่าสองถุงครับผม นี่ครับ ตัวนี้อยากแก่เนี่ยครับผม ยอดอ่อนกับมีอยู่ครับ นี่มีแต่ยอดอ่อนครับผม ถุงนี่ สุดยอดเลยครับ เทื่อนี้ผมก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้วเด้อครับตาเนี่ย หากินข้าวกินน้ำก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ